จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปทำให้มัน เล็กลงแล้วก็เหมาะกับตรงนี้เพราะเดี๋ยวตอนนี้ถ้าท่านมองนึกภาพตอนนี้เนี่ยเกษตรกรก็จะท้อใจแล้วโอ้โห รถคันนี้แม่งเท่าไหร่วะเนี่ยต้องไปซื้อรถ
แน่นอนไหมแน่นอนไหม
เออตัวนี้เออ
เขาท่าไหม
เออ
เรียกว่าคอมไบน์มีทำหน้าที่ทั้งหมด สามสี่อย่างนะครับ สี่อย่างนะครับอย่างที่หนึ่งคือ ระเบิดดินด้านล่างไอ้ตัวนี้ใหญ่ๆเนี่ยมันเตรียมดินสำหรับรากนะครับเรากดลงไปเจ็ดสิบถึงแปดสิบนั่นเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับรากมันต้องการดินก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นพอเติมที่อ่าระเบิดดินดานด้านล่าง
อาจารย์พูดง่ายๆเนาะถ้าเราทำดินก้อนใหญ่ไว้นะฝนตกมาเนี่ยดินไม่เรียบมันก็จะซึมลงล่างเร็วแล้วก็จะเก็บน้ำไว้
ใช่ ใช่แล้วก็
แต่ถ้าดินเรียบหน้าดินมับเร็วๆมันก็จะไหลหนี
แล้วก็ดินดิน ท่านอยากอยู่กับผมครับท่านอำเภอ ไปลงหน่อยลงหน่อย
ลงอีกลงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวลงอีก
ลงอีกโอเคโอเค ได้ไหมได้ไหม โอเค เป็นไงผู้ใหญ่ เขาท่าไหม
แต่แต่ใบมันต้องน่าจะเป็นกระทู้เดียวนะมันสามกระทู้มันขึ้นไวข้างหน้า
ใช่ไหม
ได้
หมุน
อันนี้คือแนวเดียวใช่ไหม ล่างเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ดินที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม ถ้ามันดูนูนเหมือนเครื่องปลูกที่ไปพันอ้อยเหมือนจะวางไม่ถนัดที่พอเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้พอ อ้อยลงไปปุ๊บเนี่ยล้อตัวนี้จะหมุนหมุนใบมีดที่ท่านลองกับผมอ่า ด้วยกันก็สับเป็นท่อนวางลงไปในร่องที่เป็นสี่เหลี่ยมจากนั้น ล้อตัวนี้นะครับปุ๋ยจะถูกใส่ลงไปในร่องก่อนเก็บใส่ปุ๋ยนี่มันจะกระจายสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับถ้ามองนะ
ใส่ปุ๋ยอีกรอบอีก
ครับ
ใส่ปุ๋ยครับจากนั้นก็คือ ตัวนี้ก็จะกลบดิน กบเสร็จปุ๊บก็จะแพ็คอัดให้ตากับดิน แน่นๆถึงกันครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนเดียวรถตัวนี้พวกออกแบบมา รถสามสิบ สามสิบสามสิบห้าแรงก็จะใช้ได้เลยเล็กรถเล็กๆก็ปลูกอ้อยได้ก็จะ ก็ใช้ได้นะครับเพราะนั้นก็คือเป็นการออกแบบที่เบาแรงกินได้ข้อดีก็คือเก็บความชื้นวางท่อนพันธุ์ได้ดีแล้วก็กบทุกสิ่งอย่างดีความงอกก็จะดีกว่าธรรมดานี่สำคัญมากครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญเตรียมดีขนาดไหนก็ดีเครื่องปลูกไม่ดีก็ใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูทำงานครับ
ช้าๆนะ ยัดลงไปเลยครับโอเคตอนนี้ท่านรองผู้ว่านะครับกำลังปลูกอ้อยแปลงสาธิตให้อ่าของสมาคมนะครับ
นะครับเดี๋ยว
มันมัน
เดี๋ยวลงไปข้างล่างให้คนที่มายัดให้ครับลงไปข้างล่างครับ
ใช้ ตัดแล้วกลบเลยครับ มันกลบมันมันมันพร้อมกลบเลย
เดี๋ยวช่องต่อไปเราจะเป็นผู้ชมครับ
<laughs>
คนไทย
โอเคครับผม
ท่านครับสองท่านท่านเดียว อ๋อเอาช่องเดียวใช่ไหม
นายกนายกเดี๋ยวแป๊บ
นายกขึ้นไป
ไม่สองเหรอ
นายก
เออโอ้โอ้กระทึบ
นายกกับท่านเกษตร เอาเลยขึ้นเลย
มา
อ่ะนายกกับท่านเกษตร นายกกับท่านเกษตรรอบนี้นะ อ่ะถ่ายถ่ายเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงครับผมขออนุญาตถ่ายรูปนี้ ครับผม อ่ะลุย เสียบเลย แต่ตอนน้อยจะลงมาไง มันจะกบ
เอาหัวหมูลง
ลงอีก เดี๋ยวไหม
หัวหมูไม่ลงครับ
หัวหมูไม่ลงเดี๋ยวไม่เอาใหม่ ยกยกใหม่ ยังยังยังไม่ลงยังไม่ลงดี
ตรงนี้เขาเรียกว่าหัวฝึกร่องครับ ถ้ามันไม่ลงมันก็จะลอยอย่างเงี้ยครับท่าน อันนี้ถือว่าจะลงตื้นครับ มันต้องเอาลงมากกว่านี้
ก็ถี่
นี่ครับคือท่อนพันเราจะลงแบบสลับฟันปลาครับอย่างนี้สลับฟันปลาเพื่อให้ระบบรากมันไม่ไปชนกันแล้วช่องสายเข้าสาย
ถ้าเราปลูกถ้าปลูกพืชต่างๆเราเห็นสภาพดินอย่างนี้มันจะ organic matter มีอะไรต่างรวมกันมีปุ๋ยอย่างนี้มันงอกงามดีแน่มันจะถ้าเกิด ท่านเห็นเกษตรกรทั่วไปปลูกอ้อยคนละ feel กันแล้วคนละ feel กัน
ครั้งแรกใช่ไหมครับผม
ครั้งแรกก็ได้ขึ้นเลย
ที่เครื่องนี้อาจารย์พิษดีไซน์มาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นี่เลยหน้าตาอย่างนี้แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว
เราจะ ระเบิดตออ้อยเอ้ยไม่ได้ไหม
ชลบุรีครับ ตั้งคริสตินครับ ตังเง้าครับ
ตาเงา
ครับผม ใช่ครับเออเป็นเชื้อสายจีนครับแต่ปัจจุบันก็คือไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นครับ ผมเป็น ดูแลเรื่องงานออกแบบ